วิธีการเป็นมิตรของ JJPP ในอดีต
ขอตังค์หน่อย
ได้3,000
ไม่มีคนให้
ปัจจุบัน
52 852เรื่องจบเลย
โดนพูดกอกหูจะตายอ่ะพี่อ่ะพี่โดนพูดกอกหูจะตายอ่ะ
ถ้าลุงให้หนูตั้งแต่แรกนะเรื่องจบแล้วเนี่ย852นะ852ให้หนูจบเลยเรื่องจบหนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีของลุงตลอดไป
ทำไมเรือไม่มาเลยวะ
พี่มินได้พี่มินได้พาไปคุยตรงนู้นพาไปคุยตรงนู้นเลย
หนูไม่ได้เสียงดังเลยนะ
ยกตายแล้วโทมัสกูยกตายแล้วตอนนี้
เรามีบัตรคิวไหมเดี๋ยวพี่ให้บัตรคิวแล้วค่อยๆ
หนูเป็นแฝดไงหนูคิวเดียวกัน
ไป
มีมีดไหม
แต่ถ้า
ผมไม่ได้ยินผมไม่ได้ยิน
ฆ่ากูเลย
หนูไม่ตาย852ให้หนูตังหนูเหอะหนูไม่มีตังแล้วเนี่ยให้ไปคนเดียวมันก็ไม่ให้หนู
เจ๊
ฮะ
เดี๋ยวค่อยมาขอ
คุณตำรวจฆ่ากันได้ไง
ไม่เป็นไรนะลุงมิดไนท์วันนี้ลุงตายเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาใหม่
นี่มีอะไรจะบอกนี่หอบเปไปเลยหอบเปไปเลย
ได้เหรอ
ได้เหรอ
มีได้จบโลตัวเองครับ
ถ้าหนูไปห่อเปจะห่ออย่างอื่นได้ไหมห่อหมกอ่ะ
หิวเลย
ลุงจะห่อให้เหรอ
จบโลไปเลยพี่
เดี๋ยวห่อให้เดี๋ยวห่อให้เอาแบบเอาไปเลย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 
ได้ครับเธอพาไปบ้านหนูขังได้เหรอค่ะเข้าเลยค่ะ
วางไว้นี่แหละเอาไงลุง
อยากกินหมูกระทะ
โคตรร้าย
อยากกินหมูกระทะ
ทรมานอย่างนี้
อยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะกับเธอ
หนูล็อกแล้วด้วย
ติดตรงโควิดไปไหนไม่ได้เลยคิดแล้วเศร้าใจสุดท้ายต้องกินข้าวไข่เจียว
ดีใจไหม
บอกบ๊อบนะเอาสองคนนี้เข้าแก๊งไปแล้วเวลาอุ้มเหอสองคนนี้เขาจะยอมเออ
ตอนเราจะให้ตังค์หนูไหมหรือลุงจะยอมเข้าตู้เอาไง
ลุงจะไปอยู่ในสระน้ำไหม
ใช่หรือลุงจะเข้าตู้เขาเรียกหมอมาหรือยังเดี๋ยวเราต้องขับรถวนรอบเมืองไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่ให้ลุงให้ตังค์หนูแค่เนี้ย
ยอมเออยอมตายเอื้อ